ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่องเอาไปวิเคราะห์ วิเคราะห์กายวิเคราะห์ใจของเราเป็นอย่างไรลักษณะใจของเราที่ปกติ ลักษณะของใจที่ส่งออกไปภายนอกเป็นอย่างไรความรู้ตัวทั่วพร้อมที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไร ความหมายของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นอย่างไรเราต้องพยายามสร้างขึ้นมาใจของเราส่งออกไปภายนอกเราก็รู้จักพยายามควบคุมพยายามดับระงับยับยั้งให้เขาอยู่ในความปกติ อาการของความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราได้อย่างไรเราก็ต้องพยายาม พยายามสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนรู้จิตรู้ความปกติให้ชัดเจน รู้ลักษณะอาการของความคิดให้ชัดเจน รู้ลักษณะความหมายแล้วก็รู้จักชื่อของเขาเห็นลักษณะหน้าตาอาการของเขา แล้วก็ให้เข้าถึงความหมายนั้นๆแล้วก็ให้รู้ความหมายนั้นๆเราก็จะเห็นมองเห็นชัดเจน ใจเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุม สติของเราตั้งมั่นขึ้นมาจนเอาไปใช้ได้ เอาไปวิเคราะห์ได้ จนไม่ได้ฝึก ช่วงใหม่ๆต้องฝึกต้องสร้างขึ้นมาแล้วก็พยายาม สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่อง ถ้าพลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มขึ้นมาใหม่ จนรู้ชัดเจนการควบคุมจิตเป็นลักษณะอย่างนี้จิตที่ไม่มีกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้จิตที่ปราศจากกิเลสเป็นลักษณะอย่างนี้ นิวรณ์ธรรม เป็นเครื่องกางกั้นจิตของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ ใจของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านเราก็รู้จักดับใจของเรามีความยินดียินร้ายใจของเราส่งออกไปภายนอก เราก็รู้จักดับแม้แต่การขบการฉันการรับประทาน กายของเราหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก อันนี้เป็นหนังเป็นหนังที่ยาวที่จะต้องตามดูตามรู้ตามเห็นตามแก้ไข จนกระทั่งหมดลมหายใจนั่นแหละ จนกระทั่งใจของเราไม่เกิดนั่นแหละมองเห็นหนทางเดินนั่นแหละ อย่าพากันเกียจคร้านอยู่ที่ไหนเราก็พยายามดูตัวเราแก้ไขเราแก้ไขใจเราแก้ไขกายของเราแก้ไขสมมุติของเราให้อยู่ดีมีความสุข อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งไปอยู่ที่โน่นฉันจะเข้าใจในธรรมไปอยู่ที่นี่ฉันจะเข้าใจในธรรม ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจให้ถูกต้องถ้าเราไม่ขยันหมั่นเพียรมันก็เหมือนเดิม เราต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียร ยังทั้งภายนอกภายในให้เกิดประโยชน์ ภายนอกเราก็มีความเสียสละอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ไม่งอมืองอเท้าไม่เกียจคร้าน มีความรับผิดชอบมีความเป็นระเบียบทั้งภายนอก สมมุติความเป็นอยู่ของเรา อะไรเรายังติดขัดอยู่เราก็รีบแก้ไขเสีย พยายามแก้ไขให้ดี ทางด้านจิตใจเราก็พยายามหมั่นวิเคราะห์ใจของเรามีความอบอ้อมอารีหรือไม่มีความเสียสละมีพรหมวิหารมีความเมตตาหรือว่ามีความตระหนี่เหนียวแน่น หรือว่ามีความเห็นแก่ตัว เราก็พยายาม มันขัดมันเกา ก็หนาบแล้วก็หนาบอีก มันพร่ำสอนใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลา สติความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันต้องชัดเจน สติความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราต้องสร้างขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยต้องสร้างขึ้นมาเสียก่อน สร้างขึ้นมาแล้วพยายามสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน ใจจะเกิด เรามีสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราก็จะรู้เท่าทัน ความคิดกับใจเขาเคลื่อนเข้าไปรวมกันได้อย่างไรถ้าความรู้ตัวของเราต่อเนื่องเราก็จะ รู้ลักษณะอาการเห็นการเกิดการดับของใจกับอาการของใจเข้าไปรวมกัน ถ้าเราสังเกตทันปุ๊บเขาก็จะแยกออกจากกัน ถ้าเราแยกตรงนี้ได้เขาแยกออกจากกันได้ เราก็จะเข้าใจ ภาษาธรรมภาษาโลก เข้าใจในเรื่องของความว่างเข้าใจในเรื่องอัตตาเข้าใจในเรื่องอนัตตา เข้าใจในเรื่องสมมุติวิมุตติ ตามทำความเข้าใจเราก็จะเข้าใจในเรื่องของอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ ใจส่งออกไปภายนอก เพราะสาเหตุอะไร การดับการละการแยกการคลายการตามดูเราก็จะเข้าใจในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าของตัวเราซึ่งเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขาร เรารู้อยู่แต่การแยกการคลายเราไม่มีเรารู้อยู่เฉพาะอยู่ในภาพรวม เขาหลงอยู่ในความรู้ตรงนั้นอยู่เหมือนกับเชือก มันมีเส้นเดียวแต่มีอยู่ห้าเกลียวเราก็มองเห็นเป็นเชือกอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเกลียวไหนเกลียวไหนเป็นอย่างไร กายของเราก็เหมือนกันมีอยู่ห้าขันธ์ห้ากอง มันรวมกันอยู่อยู่ในกายเนื้อ ตรงมีตัววิญญาณเข้ามาครอบครองเข้ามาสร้างภพสร้างชาติตรงนี้อยู่ เราถึงได้เจริญสติเข้าไปสังเกตดูวิญญาณของเราบางคนบางท่านก็เลือกวิญญาณ บางคนบางท่านก็เลือกใจเลือกจิต ในหลักธรรมนั่นก็ตัววิญญาณนั่นแหละวิญญาณ เป็นอาการหนึ่งอยู่ในขันธ์ห้า ซึ่งเป็นนามธรรม แล้วก็อาการของวิญญาณอีก ประกอบด้วยรูปขึ้นมาอีก เราต้องหัดวิเคราะห์หัดสังเกตให้ละเอียดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็สร้างความรู้ตัวปุ๊บกายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกตาก็มีหน้าที่ดูหูก็มีหน้าที่ฟังเราก็ห้ามไม่ได้ ตัววิญญาณของเรานั้นเป็นทางผ่านเข้าถึงวิญญาณของเรา เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็พยายามอยู่ด้วยกันด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคีมีอะไรก็ช่วยกัน ช่วยกันทำแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง พยายามสร้างที่พึ่งให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราสตินั่นแหละเป็นที่พึ่งของใจ กายก็พึ่งอาศัยของสมมุติในสิ่งที่เราเข้ามายุ่งเกี่ยวในสิ่งที่เราเข้ามาทำนี่แหละสมมุติภายนอกโลกธรรมนี่แหละ จะมาพึ่งหลวงพ่อไม่ได้นะ หลวงพ่อให้ที่พึ่งได้เฉพาะเพียงสมมุติ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเราต้องพึ่งตัวเราแก้ไขตัวเราหลวงพ่อก็อนุเคราะห์ให้ ในความเป็นอยู่ให้อยู่ดีมีความสุข จะได้ประพฤติวัดปฏิบัติขัดเกลาตัวจิตใจของเรา ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เราพยายามสร้างที่พึ่งให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเราคือสติปัญญา ทางภายนอกสมมุติก็พึ่งอยู่ในได้ในในระดับหนึ่งแต่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้สิ่งที่จะดับทุกข์ได้เราต้องเจริญสติเข้าไปละกิเลสเข้าไปคลายความหลง เข้าไปดับความเกิดของใจของเราให้หมดจดกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ต่างๆที่มีอยู่ในใจของเราเราต้องค้นคว้า ศึกษาทำความเข้าใจให้หมดจดทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงจนไม่มีอะไรเหลือนั่นแหละถึงจะได้อยู่ดีมีความสุขมองเห็นหนทางเดินว่าจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน ความจริงนั้นมีกันทุกคน สัจธรรมนั้นมีกันทุกคน ตัวใจมันเกิดอยู่ตลอดเวลาความคิดกับใจก็รวมกันอยู่ แต่กำลังสติมีน้อยเท่านั้นเองที่ยังขาดการจำแนกแจกแจงเพียงแค่ระดับของสมมุติก็ยังแก้ไม่ ให้ได้รับรื่นเรา ต้องพยายามอย่างสมมุติของเราให้ราบรื่นส่งผลถึงวิมุตติถึงทางด้านจิตใจ ต่อไปที่สมมุติยังไม่ราบรื่นเพราะวิบากกรรมสมมุติก็ยังมีอยู่ก็ค่อยแก้ไขกันไป เท่าที่จะทำได้ ถ้าถึงวาระเวลาแล้วก็จะถึงจุดหมายปลายทางเราไปบังคับกันไม่ได้หรอกของพวกนี้ เหมือนเราปลูกผลไม้รากไม้เราจะเร่งให้เขาออกดอกออกผลแค่วันปลูกวันเดียวก็ไม่ได้ต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยความเพียรอาศัยการดูแลการประพฤติวัดปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน เราต้องอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยการทำความเข้าใจที่ถูกต้อง อาศัยการวิเคราะห์การละกิเลสแล้วก็เจริญพรหมวิหารให้เต็มเปี่ยม เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนเรามีความจริงใจต่อตัวเราเองหรือเปล่าเรามีสัจจะกับตัวเราหรือไม่เรามีความเสียสละเพียงพอหรือเปล่าการกระทำของเราถึงพร้อมหรือเปล่า แต่ละวันเราต้องตื่นตื่นขึ้นมาเราต้องดู ดูว่าใจของเราไปยังไงมาไงเราดับเราควบคุมได้หรือไม่ก่อนที่เราจะเข้านอนอีกเราก็ต้องตรวจย้อนดูตั้งแต่ตื่นขึ้นมาว่าเราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหน ใจของเราเกิดกิเลสสักกี่ครั้งเหตุภายนอกมาทำให้ใจของเราเกิดได้อย่างไร ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกหาที่กายที่ใจของเราสติปัญญานี่แหละที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเป็นครูบาอาจารย์มันพร่ำสอนเราตลอดเวลา จะไปเที่ยวให้ตั้งแต่คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอนมันไปไม่ถึงไหนหรอก เราพยายามเจริญสติเข้ามาสอนเราแก้ไขเราปรับปรุงตัวเรา หาความเป็นกลางสร้างความเป็นกลางหาความเป็นกลางของใจให้เจอ เขาเกิดตรงไหน เขาเริ่มก่อตัวตรงไหนเราก็ดับตรงนั้นแหละส่วนมากเขาไปซะจนเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวยังไม่พอเหตุจากภายนอกอีกแก้ไขภายนอกยังไม่พอมาดับภายในก็ยังไม่ได้ เราต้องแก้ไขข้างนอกด้วยดับทั้งข้างในดับหยุดหยุดหยุดระงับยับยั้งให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงจนกว่าหรือที่ฐานของใจ มันก่อตัวที่ฐานของใจนั่นแหละเราดับกำลังส่งมันก็ไม่มี มันก็จะเข้าถึงตัวใจตัวใจมันก็ไม่มีอะไรมีแต่ความว่าง เพราะเขาเป็นอากาศธาตุแต่ความรู้สึกรับรู้ตรงนั้นมันมีอยู่ ถ้าศึกษาไม่ละเอียดสติปัญญาไม่แหลมคมยากที่จะเข้าใจ เพราะว่ากิเลสต่างๆมันห่อหุ้มเอาไว้เยอะโลกธรรมก็ห่อหุ้มเอาไว้ ความคิดอารมณ์ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยากก็ห่อหุ้มเอาไว้ นิวรณ์ธรรมมลทินยิ่งขุดเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ เราค่อยละให้ออกจากใจของเราให้มันหมด ก็ต้องพยายามเราไม่เข้าถึงวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องเข้าถึง เราละไม่ได้วันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องละได้ตราบใดที่เรายังมีความเพียรอยู่ มันละไม่ได้หมด มันก็ไปละเอาภพหน้าไปต่อไปสานต่อเอาภพหน้านั่นแหละ มันพร่ำสอนตัวเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ไม่ใช่ว่าหน้าที่ของคนอื่นเป็นหน้าที่ของตัวเรา แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเรายิ่งเรามาอยู่ด้วยกันหลายๆคนเราต้องมีความรับผิดชอบที่สูงมีความเสียสละอย่างเยี่ยม อย่าไปงอมืองอเท้าอย่าไปเกียจคร้าน ทุกอย่างล้วนแต่เป็นการฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเองทั้งนั้น ไม่ใช่ว่า งอมืองอเท้ามีแต่ความเกียจคร้านสะสมตั้งแต่ความเกียจคร้านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเสียดายเวลา เสียดายเวลาเสียดายในหนทางที่จะเดิน เราต้องพยายามนะอะไรที่จะเป็นบุญอะไรที่จะเป็นประโยชน์ เราก็ต้องพยายามรีบทำรีบสร้างเสีย ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดอานิสงส์ทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ เราก็จะอยู่ที่มีความสุข หลวงพ่อก็ได้เพียงแค่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุขแล้วก็พยายาม ทำทุกอย่างให้ทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตัวเองให้ไปได้เร็วๆไวสภาพร่างกายของหลวงพ่อก็ย่ำแย่เต็มที่อยู่แล้วก็แย่มาทั้งนานแล้วแหละก็อาศัยยาฉีดยามาตลอดเวลานะทั้งทุกวันทั้งทานยาฉันยา ร่างกายก็อยู่เนื่องด้วยยาถ้าขาดยาก็คงจะ ไม่รู้จะไปวันไหน ก็พยายามประคับประคองขณะที่ยังมีกำลังอยู่ก็พยายามสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน เพื่อให้เกิดประโยชน์จนกว่าจะหมดลมหายใจ แต่สภาพความเป็นจริงแล้ว มันก็อาศัยอยู่เกี่ยวเนื่องด้วยยาบางวันก็หนักบางวันก็พอทุเลา ต้องอาศัยได้ฉีดยาทุกวัน ฉันยาทุกวันประคับประคองเขาเอาไว้ ถ้าถึงเวลาเขาคงจะแตกจะดับแต่ก็ไม่ได้เสียดายอะไรอาวรณ์อะไรเพราะเราเตรียมพร้อมมาตั้งนานแล้ว ขณะที่ยังมีลมหายใจก็จะพยายามสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน เพื่อที่จะได้อยู่ดีมีความสุขยิ่งมาอยู่ด้วยกันก็พยายามสร้างอานิสงส์ให้มีให้เกิดขึ้น ให้ได้เยอะๆเท่าที่จะทำได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยกันด้วยพรหมวิหารเคารพกันโดยธรรมมีอะไรก็ช่วยกันแก้ไข ความเป็นระเบียบเรียบร้อยบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นถ้าบอกตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นแล้วก็หนักสถานที่หนักคนอื่น ก็ให้พิจารณาตัวเองตลอดเวลาแก้ไขตัวเองตลอดเวลาเอาละวันนี้พอเจริญธรรมอย่างตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันนะ